สวัสดีครับ เช้าวันนี้วันที่ สิบเก้า แล้วนะครับ ก็วันนี้เรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องการคืนเงินอีกแล้ว ครั้งนี้นะครับมาคืนเงินมาตรา สามสิบสาม นะครับ เพราะจากที่เคยทำคลิปไปครั้งหนึ่งนะครับว่ามาตรา สี่สิบ เนี่ยเขาคืนเงินให้สำหรับคนที่ส่งเกินนะครับ แต่ก่อนก็คือให้ไปยื่น พอยื่นน้อยยื่น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็เลยประกาศคืนทุกคนที่มีพร้อมเพย์คราวนี้เรามาดูครับว่าประกันสังคมก็ออกข่าวนะครับว่าสำหรับคนมาตราอื่นๆละจริงๆมาตรา สามสิบเก้า นะครับในช่วงที่เขาประกาศลดแล้วเขาไปจ่ายในช่วงขยัดขย่อนในก่อนที่เขาจะราชกิจจานุเบกษานะครับไปจ่ายที่เซเว่นก็จ่ายเกินก็ไปเอาคืนได้แต่ไม่รู้ว่าจะคืนอัตโนมัติหรือเปล่าอ่ะคลิปนี้เรามา ฟังกันนะครับว่ามาตรา สามสิบสาม สามสิบสาม คืนอะไรนะครับจะคืนยังไง ได้คืนแล้วหรอนะครับเพราะว่าพี่หมอลงปุ๊บนะครับก็บอกเอ้าลูกเมียน้อยมาตรา สามสิบสาม ไม่คืนอ่าคลิปนี้นะครับมาตรา สามสิบสาม คืนเงินสมทบแล้วนะครับ ถามว่าเอ๊ะใช่คืนเงินสมทบหรือเปล่าเดี๋ยวลองฟังดูก่อนนะครับว่าคืนเงินสมทบส่วนชราภาพหรือคืนอะไรนะครับก็ตอบนะครับว่ามาตรา สามสิบสาม ต่างกับ สามสิบเก้า และ สี่สิบ ยังไง สามสิบเก้า และ สี่สิบ คือผู้ประกันตนส่งเองนะครับ โอกาสที่จะส่งเกิน มีในช่วงที่เขาประกาศลดนั่นเองนะครับ ส่วนมาตรา สามสิบสาม เนี่ยโอกาสโอกาสที่จะส่งเกินมีน้อยแต่ก็มีแต่ไม่ได้เกิดจาก ตัวนายจ้างนะครับที่ส่งให้เกิน เกิดจากตัวผู้ประกันตนนะครับ ที่ ที่ทำไมฮะมีหลายนายจ้างนะครับแล้วนายจ้างแต่ละที่ตามกฎหมายนะครับจะต้องทำอะไรก็คือมีหน้าที่หักลูกจ้างนะครับเพราะถ้าไม่หักนายจ้างผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นลูกจ้างที่มีนายจ้างมากกว่าหนึ่งนะครับถามว่ามีหรอมีนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเออทำไมแบบไม่ได้เป็นลูกจ้าง เต็มเวลาหรอนะครับอาจจะเป็นลูกจ้างแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรดีฮะลูกจ้างรายวันใช่ไหมครับจันทร์อังคารพุธทำที่หนึ่งพฤหัสศุกร์เสาร์ทำอีกที่หนึ่งเหรอครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็เป็นเหตุการณ์ที่ เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นมาดูกันครับว่ามันเกิดขึ้นได้จากการที่ ผู้ประกันตนนะครับมีหลายนายจ้างนะครับแล้วก็แต่ละนายจ้างก็ส่งเงินเข้าไปนะครับพอส่งแล้วนะครับอาจจะทำให้ยังไงฮะเกิน จำนวน ขั้นสูงสุดก็คือนะครับเขาตอบว่าได้นะครับกรณีผู้ประกันตนทำงานกับ นายจ้างหลายรายและมีการส่งเงินสมทบนะครับ เขียนว่าทุกที่รวมกันแล้วค่าจ้างเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสามารถยื่นคำขอคืนเงินได้นั่นเองนะครับ อ่ะนะครับแล้วมันมีเงื่อนไขไหมนะครับก็คือสำนักงานประกันสังคมออกมาชี้แจงเองนะครับว่า หาก มีข้อสงสัยเกี่ยวผู้ประกันตนรู้คำตอบและข้อเท็จจริงนะครับหากทำงานหลายที่กับนายจ้างหลายรายส่งเงินสมทบเกินขอรับคืนได้หรือไม่นะครับพร้อม เปิดขั้นตอน ขอรับคืนการจ่ายเงินสมทบเกินนะครับโดยมีเงื่อนไขดังนี้นะครับโดยผู้ประกันตนจะต้องดำเนินการกรอกแบบฟอร์มยื่นคำขอรับคืน ซึ่งต้องรีบทำคืนภายในเวลาหนึ่งปี <laughs> อย่างนี้ต้องทำทุกเดือนไหมฮะเพราะว่า ผู้ประกันตนที่มีรายจ้างนะหลายรายก็คงจะเกินทุกเดือน อ่ะอันนี้เงื่อนไขนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเขาให้คืนแต่มีเงื่อนไขหนึ่งปี ถ้าเกินหนึ่งปีเป็นไงฮะขอคืนไม่ได้โหโหดเหมือนกันนะ ก็เรามาดูกันครับว่า เอ่อทำอะไรฮะก็คือเงื่อนไขหนึ่งคือต้องไปกรอกแบบฟอร์ม ที่ไหนฮะ สำนักงานประกันสังคมที่สะดวกเอาอีกละให้เดินทางไปที่ประกันสังคมอีกแล้วอ่ะไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังแบบให้โอกาสเรากรอกแล้วก็เอาไปเอาคืนนะครับภายในระยะเวลาหนึ่งปีนับตั้งแต่วันที่ส่งเงินสมทบ อันนี้ก็คงจะหมายถึงว่า ถ้านายจ้างหักเงินสมทบแล้วแล้วเอาส่งเข้าประกันสังคมนะครับทุกๆวันที่สิบห้าสมมติเดือนนี้เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเพราะงั้น ยอดของอันนี้คุณจะต้องไปขอทำคืนก่อนวันที่ สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับไม่รู้ต้องทำเป็นเดือนต่อเดือนหรือว่าสามารถทำได้ รวบเอาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะครับ แล้วก็เอกสารนะครับเขาก็เขียนแยกออกมานะครับสำหรับคนไทย นะครับใช้อะไรฮะบัตรประชาชน แล้วก็ สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์นะครับสำหรับต่างชาตินะครับหรือต่างด้าวเอ้ยต่างชาติกับต่างด้าวต่างกันยังไงคนคนฝรั่งเศสเป็นอะไรฮะต่างชาติ คน รอบๆเพื่อนบ้านเราเป็นต่างด้าวเหรอมันต่างกันยังไงฮะช่วยนิยามหน่อยเนาะพี่หมอคิดว่าคำว่าต่างด้าวมันจะดูเหมือนกับบูลลี่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่อยากให้เรียกว่า ต่างชาติแล้วกันเนาะไม่ว่าลาวนะครับ เมียนมา กัมพูชาเรียกเหมือนกันดีกว่านะเป็น ผู้ประกันตนต่างชาตินะครับแนบสำเนาหนังสือเดินทางนะครับ และสำเนาสมุดบัญชีเงินฝาก ออมทรัพย์นะครับแล้วก็มีธนาคารที่เข้าร่วมปัจจุบันก็มีกรุงไทยกรุงศรีกรุงเทพไทยพาณิชย์กสิกร ทหารไทยธนชาตินะครับอิสลามแบงก์ ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะครับ ก็ มีเอกสารหลักๆก็คือคนไทยสำเนาบัตรประชาชน บวกกับสำเนา สมุดคู่ฝากนะครับต่างชาตินะครับสำเนาหนังสือเดินทางบวกกับสมุดคู่ฝากนะครับไปยื่นที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านคุณนั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม อย่าน้อยใจว่าไม่คืนได้คืนแล้วเช่นกันครับสวัสดีครับ